ครับสวัสดีครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับเป็น EP 7นะครับ E46 สไลด์มาจากท่าลานนะครับจอดอยู่1ปีนะฮะประมาณนะฮะ อาการหลายสาเหตุนะฮะ นะหลายอาการครับ น้ำหมกรวมตัวกันอยู่นะครับ ก็ตามไปดูเลยครับนะเป็นซีรีส์เกาหลีไปเลยฮะหนังชีวิต ก็ ถ่ายดูด้านซ้ายก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องมาเรื่อยครับ นะสรุปว่าน้ำเข้ากล่อง ECU นะครับ นะ ไม่รู้ว่าจอดเป็นปีฮะน้ำเข้ามาได้ยังไงนะครับ นะนี่ครับ นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ ปลั๊กกล่องนี่ฮะที่นิ้วผมชี้นะครับสีฟ้ามาเลยฮะเห็นไหมฮะ น้ำเข้านะครับเรามาดูปลั๊กกันครับ ปลั๊กตัวที่1ครับนี่ครับ เห็นไหมขี้เกลือไหลเข้าไปเลยนะปลั๊กตัวที่1นะครับของกล่อง ECU นะครับ ปลั๊กที่2นะครับ เห็นไหมขี้เกลือเข้าครับ ปลั๊กที่3ครับ เห็นไหมมีขี้เกลือฮะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยฮะขี้เกลือฟ้าๆครับ นะปลั๊กที่4ครับ มีขี้เกลืออยู่นะครับ นะทั้งหมด5ช่องนะครับ ดูตามกันไปครับเดี๋ยวผมเอากล่องมาให้ดู อันนี้กล่องใบที่2ของลูกค้าใส่มานะครับที่คารถมาเมื่อวานเนี่ยครับ จากคลิปแรกฮะ ก็ เดี๋ยวพอดีมือไม่ว่างเกอร์ถอดกล่องนี้หน่อย เนี่ย ดึงกล่องนี้ขึ้นมาให้หน่อย เดี๋ยวให้เกอร์ดันกล่องเข้ามาให้ดูครับ โอเคนะครับมาแล้ว ออกมาทางนี้เลยนะ กล่องนี้เป็นกล่องใบที่ติดรถมากับลูกค้านะครับ นะอันนี้ลูกกุญแจลูกที่2ลูกค้านะครับเห็นไหมฮะคนละสีกันครับนะฮะแล้วก็ number นี้ครับ นะกล่องที่สตาร์ทติดตอนเขาสไลด์ลงมาเมื่อวานนะครับ นะเนี่ย เยอรมนีนะครับเป็น number นี้นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังครับมีการแต้มสีมานะฮะ นี่ครับหน้าตาอย่างนี้นะฮะ เขียนหลังกล่องนี้ครับ มือสองแน่นอนนะครับ นะระบุรุ่นไว้เลยนะครับ B20 นะครับเป็นเครื่องนอกนะฮะเนี่ย N42 B20 AB นะฮะ เห็นไหมฮะหนังชีวิตครับทีนี้มาดูครับ เห็นไหมฮะน้ำขังอยู่ข้างในครับบวกกับมีขี้เกลือด้วยครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มีขี้เกลือด้วยนะฮะ ก็ตามที่ท่านเห็นนะครับ EP 7นะฮะดูตามกันไปครับยังไม่จบครับ นะยังไม่จบ ก็ลูกชายกำลัง รื้อด้านในอยู่ครับไทเกอร์นะฮะนี่ครับ เอาถาดมาใส่เครื่องมือเนี่ยเอาถาดวางนี้แล้วใช้เสียวางตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยว โอเค ลูกชายกำลังรื้ออยู่ครับไทเกอร์นะฮะนี่ฮะ นะผมก็รื้ออยู่ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย ครับ สายแก๊สครับระยงระยางเลยครับดูครับอย่างกระไส้กระสือนะฮะ พันกันไปพันกันมามั่วนะครับแล้วก็ต่อ เทอร์โมมิเตอร์นะครับ เล่นต่อตรงเลยครับวิ่งจากใต้แผงฟิวไปนะครับวิ่งไปหาคอมเพรสเซอร์ข้างหน้านะฮะแล้ววิ่งกลับมาครับ แล้วก็มี ทำหลอดไฟโชว์ด้วยนะครับว่าคอมต่อแล้ว นะแล้วก็มีอะไรเนี่ยกดสตาร์ทอะไรด้วยเนี่ย นะตอนนี้ลูกชายกำลัง รื้อโซนนี้อยู่นะครับ นะมีการวางวงจรสายตรงมาหมดเลยครับ ซึ่งไม่ได้นะยุโรปนะ <laughs> ขนาดสายไฟเส้นเดียวเขี่ยไฟหน้ามันยังช็อตหมดเลยเห็นไหมฮะที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ X1 E60 อะไรฮะ E90 นะครับที่มาหานะ แค่สายไฟไปเขี่ยเส้นเดียวเท่านั้นฮะยังมีปัญหาทั้งคันรถเลยฮะ นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันยิ่งกว่ายุ่งเหยิงนี่ฮะ ก็ EP นี้คงไม่ยาวมากนะครับเป็นหนังชีวิตฮะเดี๋ยวชายนั่นดู ตัวงัดพลาสติกเรามี ลูกชายถอดแล้วนะ ก็ค่อยถอดออกมานะ โอเคนะครับก็ นี่คู่มือลูกค้ายังอยู่นะครับ BM เนี่ยนะ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับเนี่ย นะเป็นคู่มือสมุดคู่มือครับ นะ นี่ครับหน้าตาเป็นงี้ครับ นะ ก็ตามที่ท่านเห็นนะฮะ ก็ FC ก็ ดูไว้ครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงไม่มีคำบรรยาย เอาเป็นว่าความรู้ล้วนๆครับนะเก็บเกี่ยวกันไปนะ เดี๋ยวเราจะดึง standard กลับมาให้ได้นะความที่เป็น standard ของรถนะครับ แล้วดูซิว่า ปัญหามันจะเกิดขึ้นไหมครับ นะโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสาวก BM นะฮะโดยเฉพาะ E46 จะได้รับรู้กันหลายๆภาคนะฮะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสาน นะครับ ที่พยายามจะทำรถลูกค้านะครับแล้วก็พยายามจะหาเงินนะฮะหารายได้จากรถรุ่นนี้นะครับ นะ เพราะว่ารถรุ่นนี้กำลังกระจายสู่ตลาดนะครับราคาถูกมากๆแล้วมันเป็นช่องนะเป็นช่องโหว่นะครับที่ เห็นโอกาสนะครับว่าเจ้าของรถมีความกังวลใจหรือปัญหารถเสียก็พยายามจะแก้ไข โดยที่นะฮะโดยที่ ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะแล้วก็ไม่มีหลักยึด นะฮะไม่มีประสบการณ์ครับ นะไม่มีเครื่องมือครับ นะไม่มี แบ็คครับนะที่จะปรึกษา ไม่มี ความ อดทนหรือความสามารถอะไรก็แล้วแต่หลายๆด้านซึ่งต้องเอามาประกอบกันนะครับไม่ใช่ว่าคิด ไปดูคลิปเดียวให้เขาให้เอาสายไฟจี้เลยคุณก็จี้ตามเลยไม่ได้นะฮะ นะฝากถึงเจ้าของรถนะฮะ เวลาเข้า maintenance อู่นะครับ ให้ดูให้ดีฮะ ก็เงินคุณมีค่านะครับนะไม่งั้นก็ต้อง จอดให้หนู ขึ้นรถไปนะครับนะจอดเป็นปีนะ ในอนาคตนะ เพราะนั้นรถในรุ่นนี้ยังวิ่งกันเกลื่อนประเทศไทยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างมีมาตรฐานสูงพอสมควรนะ เพราะเต็นท์ก็หากันเยอะคนก็หาใช้เยอะ นะ ในตอนเปิดตัวก็2 ล้านกว่านะครับ นะแล้วในวัยรุ่นในยุคนั้นค่อนข้างจะเอารุ่นนี้ไปแต่งกันเยอะครับ นะอยู่ในตระกูลพวกคนรวยนะฮะนะ จนมาถึงทุกวันนี้นะครับก็ตกทอดมานะตัวถังก็ยังไม่ผุเลยฮะรุ่นนี้นะ มี ผ้าหลังคาแล้วนะฮะที่ชอบตกครับสำหรับ BM รุ่นนี้นะ E46 นะกาบพวกกาบหน้านะครับนะ พวกเสาหน้าเสา A ฮะด้านในอ่ะ นะ ชอบกาวชอบล่อน นะก็มีเท่านั้นแหละครับ จุดบอดมีไม่กี่อย่างนะสำหรับ BM ตัวนี้นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะฮะก็ผมก็พยายามถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็พูดกระจายความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยว ถ้าท่านตามกันไป ตลอดนะเป็นหนังเกาหลีนะเดี๋ยว มาฟังคลิปจบกันครับ สรุป ทั้งหมด นะครับคงอีกหลายวันละครับ ฮะเพราะผมต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่างานอย่างนี้รีบไม่ได้นะ ไล่ไปทีละจุดครับ นะ เดินไปช้าๆครับ นะไม่ต้องรีบแล้วนะ เพราะลูกค้าจอดมาเป็นปีแล้วนะฮะนะ ไปต่อก็ไปไม่ได้ครับเนี่ยครับเอาสายมาบัดกีสายเมนนะฮะเนี่ย สายเมนนะเนี่ยเห็นไหม ดึงไฟจากกระแสตัวนี้ไปหาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด พูดง่ายว่าเจอเส้นไหนเป็นไฟนะก็กิบแล้วก็สายมัดแล้วก็บัดกีลากไปเลยครับ นะ ไม่สนใจว่ามันคือสายอะไรแล้วไปมีผลแค่ไหนครับ นะเนี่ยผ่านเข้ากล่องนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชุดไฟนะเนี่ย นะเข้ากล่อง ควบคุม ไฟหลักนะฮะทั้งระบบ นะของ BM นะครับ ดูไว้ฮะเพราะว่าสายเขาจะเป็นเส้นเมนใหญ่กระแสไฟจะต้องสูง สายไฟจะเป็นตัวบอกกระแสครับว่า ถ้าเขาลากมาลักษณะนี้แสดงว่าอุปกรณ์ที่ตัวนี้ต้องสั่งไปเนี่ย รับ ใช้กระแสไฟที่สูงหรือมีโหลดที่มากเพราะฉะนั้นเขาจึงเลือกเป็นสายไฟเส้นใหญ่มานะเพื่อทนความร้อนการละลาย นะแล้วก็วงจรที่ไปเนี่ยก็จะสมบูรณ์นะ ไฟไปเพียงพอนะนี่คือจุดที่เขาได้ กำหนดขึ้นมานะไวริ่งขึ้นมาแล้วว่าอ๋อมันมี ตัวนี้โหลดเยอะนะต้องหนาหน่อยไม่งั้นวิ่งไปไฟอาจจะลุกได้นะ หรือฟิวขาดบ่อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะที่มัน เกี่ยวเนื่อง นะครับโอเคครับเป็น เบื้องต้นนะครับโอเคครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ครับ คลิปหน้าเจอกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นไงไทเกอร์ ฮะ
ดูเสร็จแล้ว
ออกไหม
ออกแล้ว
ถกได้ยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โหเร็วมากเลยลูกชายถกแล้วครับ ยังกระจรวด ฝั่งนู้นเหรอ
ถอดหมดแล้ว
อ๋อฝั่ง
ที่ไอ้โทโมก็ถอดแล้ว
ดึงไปรวมหมดยัง
เขาแค่เอามาแปะไว้ที่ช่องแอร์
อ๋อแล้วดึงไปรวมหมดยัง
ดู ลอยๆไว้เดี๋ยวท่อสายแก๊สยังไม่ได้ดึง
เอาดิดึงสาย
สายใหญ่เนี่ย
ไหน
สายกดปุ่มแก๊สอะ
สายกดปุ่มแก๊สเอาเส้นนี้เอาสิดึงไปสิเอาไปแล้วกลับไป มันคือเส้นไหนเนี่ยอยู่ใต้หนีบไว้เลยเนี่ยก็มันหนีบไว้เลยนะ
คอนโซลมันหนีบไป
ทำไงก็ได้ให้ออกอ่ะ ชักเขย่อดิเส้นไหน โอ้มันหนีบแน่นเลยเนี่ย แน่นมากเนี่ย
ลองดึงนะ
ไม่ออกเลยอ่ะ
มันหนีบไว้
มัดนี้เหรอ
เนี่ยมีเส้นเดียวฝั่งนู้น
แล้วสายเขียวเนี่ย
เนี่ย
สายเขียวนี่คืออะไร
ดูดึงอยู่เนี่ย
ปล่อยมาดิ มันตัดแล้วยังถูกตัดแล้วยัง
ยัง
มันสายไหนไปไหนอะเขียว
สายเข้าแก๊ส เข้ามัดแก๊ส
ตัดปลายเลยตัดปลายเขียว
เนี่ย
เนี่ยดูเขียวเนี่ย ไหน
บากีป้าดึงไปเส้นนี้มันตามไปด้วย
เหรอเดี๋ยวดูดิมือออก ก็เส้นนี้เนี่ย
สองเส้นนี้คู่กันเส้นใหญ่
อ๋อนี่มันอยู่เส้นเล็กข้างในนี่ก็ตัดนี่นี่ตัดเส้นเล็ก นี่ตัดเส้นแดงขาวนี่
เนี่ย
ตัดเส้นแดงขาวเอาโอเคไปดึงไปเส้นนั้นน่ะดึงถอยไปเส้นดำนี้ด้วย เนี่ยดำเล็กเนี่ยมาป่ะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยว ผมทำงานก่อนดีกว่าครับมันถ่ายไม่ถนัดนะกับลูกชายเดี๋ยว กำลังส่งสัญญาณกันอยู่ อ๋ออันนี้สตาร์ท ปุ่มสตาร์ทก็ เส้นนี้คือปุ่มสตาร์ท อ่ะดึงนี่เนี่ยเส้นนี้ปุ่มสตาร์ทเดี๋ยวนะอ่ะดึงไป ดึงไปออกแล้วไปดึงไปเลย นั่นแหละดึงไป เหลือเส้นนี้เส้นเดียวก็นี่ ตัวปัญหา
เส้นใหญ่
ตัดตรงนี้เลยเนี่ยเขาหุ้มต่อตรงนี้แหละตัดตรงนี้แล้วก็ดึงถอยไปให้ได้ โอเคอ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ นะซีรีส์เกาหลีครับขอบคุณครับที่อดทนติดตามชมนะครับเป็นความรู้นะครับ ท่านไหนที่ใช้เบนซ์ก็เหมือนกันนะครับผมพูดต่ออีกนิดนึง นะ การที่ใช้เบนซ์ตัวเก่าๆหรือตัวกลางๆก็แล้วแต่อย่านำรถเข้าผิดที่ฮะ จะไม่มีการลากสายไฟหรือจี้ต่อตรงนะครับเด็ดขาดนะฮะ ถ้าเกิดท่านไปเจออู่ไหนหรือเป็นร้านไดนาโมอะไรเงี้ยให้หลีกเลี่ยงนะครับ เข้าอู่เฉพาะทางนะครับ หรือประดับยนต์ก็เหมือนกันนะ ให้หลีกเลี่ยงนิดนึงครับนะเพราะเขาไม่มี ความรู้ในเรื่องพวกนี้นะครับนะเขาจะเอาถือกรรไกรตัดอย่างเดียวครับแล้วก็เดินแล้วก็ชักสายต่อสายอย่างเดียว นะครับ ผมก็ด้วยความหวังดีแล้วกันนะฮะจะว่าโจมตีก็ไม่อยากไปพูดอะไรมากมาย นะเอาเป็นว่า คลิปผมมา400-500 คลิปย้อนไปดูครับนะมันจะเป็นตัวบอกท่านเองฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ในกรณีผู้ใช้รถที่เกิดปัญหาขึ้นแล้ววิ่งเข้ามาหาอู่เรา นะเราก็เลยแจ้งเตือนไปนะครับด้วยความหวังดีโอเคครับขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ติดตามครับคลิปหน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ